สวัสดีค่ะ ทุกท่านพี่เล็กพามาไหว้พระ บ่อน้ำพระอินทร์นะคะ หลวงพ่อ พามาไหว้หลวงพ่อแต่ก็ไม่น่าจะเจอหลวงพ่ออุ้ยศาลากว้างมากค่ะทุกท่าน นักสู้ที่แท้จริงคือสู้กับใจตัวเอง หลวงพ่อสินทรัพย์บอก หลวงพ่อสินทรัพย์ก็คือพระสิ้นคิดนะคะทุกท่าน โลกยังปกติใจเรานั้นต่างหากที่ไม่ปกติ ศาลายาวมาก ใหญ่มากขึ้น เข้ามานี่เป็นป่านะคะท่าน เป็นป่าเป็นกุฏิ มีแต่คนโง่ที่คิดว่าตัวเองสมบูรณ์แบบ และไม่เคยผิดพลาดอะไรเลย นี่หลวงพ่อว่า หลวงพ่อกล่าวไว้นะคะทุกท่าน อุ้ยศาลากว้างมาก ถ้ามีบุญวาสนาก็จะได้เจอหลวงพ่อนะคะ ไม่รู้หลวงพ่ออยู่ไหนเนาะ อุ้ยศาลา ใหญ่มาก ศาลาใหญ่มากเลยนะคะทุกท่าน ศาลายาวมาก เจอหลวงพ่อไหมเนาะ หลวงพ่อไม่อยู่เหรอ เหรอ อ๋อ หลวงตาสินทรัพย์ไม่อยู่นะคะทุกท่าน พี่เล็กก็จะพาชม อันนี้ขึ้นไปได้ไหมเนี่ย ขึ้นไปได้ไหม ศาลากว้างมากเนาะ ศาลากว้างมากค่ะทุกท่าน ใช้เงินมหาศาลเลยเนาะ พระสิ้นคิดนะคะท่าน พระสิ้นคิดก็คือหลวงตาสินทรัพย์เนาะ โอ้ ศาลายาวกี่เมตรเนี่ย ยาวมากเลยเนาะ พระสิ้นคิดนะคะท่าน นี่ เห็นไหมหลวงพ่อ เขาไม่ขึ้นมากันบ่ ช่างพิชัยไม่ขึ้นมาบ่ โอ้ยศาลากว้างมาก เข้ามาเป็นป่า อ๋อ ช่างพิชัยอยู่นู่น นึกว่าช่างพิชัยไม่ขึ้นมา หลวงพ่อไม่น่าจะอยู่เนาะ โอ้แม่ชีอยู่ตามป่า ในกุฏิเนาะ อันนี้บนเขานะ อลังการมาก เป็นบุญตาวาสนาของเรานะคะทุกท่าน โอ้โห ใหญ่มาก ไม่รู้กี่สิบเมตรเนาะ ตรงนี้น่าจะเป็นโรงครัวเนาะ อ๋อ โรงครัวสิ้นคิดนะคะ นี่เป็นโรงครัวสิ้นคิด โอ้โห ดูโรงครัวใหญ่มาก โรงครัวใหญ่มากเลยนะคะทุกท่าน โอ้โห ดูโรงน้ำ ดูน้ำแข็ง ดูถังน้ำแข็ง ดูศาลา ศาลาสุดลูกหูลูกตาเลยเนาะ ศาลาสุดลูกหูลูกตาเลย โรงทาน อลังการมากเลย วัดด่านพระอินทร์นะคะ บ่อน้ำพระอินทร์ไม่ใช่วัดด่านพระอินทร์ วัดด่านพระอินทร์ก็คือนู่น อันนี้วัดหลวงพ่อสิ้นคิดนะคะทุกท่าน พี่เล็กจะพากลับแล้วนะคะ ทุกท่านดูทาง ดูเส้นทางลงไป ไม่เจอหลวงพ่อเนาะ
คุณสะดุดอะไรลูก
หลวงพ่อไม่อยู่นะคะทุกท่าน
คุณ มีการสะดุดเลยลูก
พระสิ้นคิดไม่อยู่เนาะ หลวงพ่อสินทรัพย์ไม่อยู่นะคะทุกท่าน พี่เล็กจะพาลง ดูเส้นทางนะคะ โอ้มีแต่รถ อันนั้นน่าจะเป็นรถหรูเนาะ คุมไว้นั่นน่ะ เนาะ ไม่ใช่เบนซ์หรอ หลวงพ่อไปไหนเนาะ ดูเส้นทางนะคะทุกท่าน อยู่ในป่าในเขา อันนี้ดอกไม้จริงลูกเนี่ย
เดี๋ยวกลับบ้าน
มีรถ ขาเข้ามาไม่ได้ทำคลิปให้ดูนะคะ พี่เล็กจะทำคลิปให้ดูขาออกเนาะ ขาออก มีคนมาอยู่นะ ไม่ใช่รถหลวงพ่อมาแล้วบอก ตัดอะไร กุฏิแม่ชีก็จะอยู่ในป่าเนาะ มันเป็นนี่นะคะทุกท่าน
ไปชีสาม
กุฏิแม่ชีก็จะอยู่ในป่า เขามีเป็นโซนเนาะ โซน1โซน2โซน3เหรอ นี่ กุฏิแม่ชีก็จะอยู่ในป่าอย่างนี้นะคะ เป็นหลังเป็นหลัง ไม่น่ากลัวหรอกเนาะ เนี่ยมันอยู่ในกลุ่ม นี่
300
กุฏิแม่ชีก็จะอยู่แบบนี้นะคะทุกท่าน สองข้างทางเนาะ สองข้างทางก็จะเป็น กุฏิเป็นหลังเป็นหลัง
200 ก็คือ300
แบ่งเป็นโซน แม่แคร์อยู่ได้ไหมแบบเนี้ย
สงสัยจะไม่ได้
ต้องใช้จะไม่ได้ เฟส5เฟส3อ๋อเขาแบ่งเป็นเฟสเนาะ เฟส1เฟส2เฟส3อันนี้เฟสอะไร เฟส7แบ่งเป็นเฟสกันอยู่เลยแสดงว่าคนมาอยู่เยอะมากเนาะ
300ไม่ชี300
ฮะ
ไม่ชี300เขาบอก
แม่ชี300ต่อ
พระ200
พระ200แม่ชี300โอ้โห ดูโรงครัวทีเนาะ โรงครัวอลังการมากเลยเนาะ ดูเส้นทางออกนะคะกัน
คุณมาบวชไหมคุณ
นี่ดูเส้นทาง
มาบวช
เข้าวัด อันนี้พี่เล็กพาออกแล้วนะคะทุกท่าน
มาบวชเนรไหม
มีตั้งหลายเฟส6 7เฟสโอ้แม่ชีตั้ง200แม่ชี300เลยเหรอ
ไม่ชี3เขาบอก
โอ้แม่ชี 300
ไม่ชี 300 พระ 200
พระ 200อยู่ตามเขาอะเนาะก็เลยเยอะเนาะ
คนนั้นก็เดินมาคุยด้วย
นี่นะคะเส้นทาง นี่ออกจากวัด ป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะคะ ป่ายาง เส้นทางเข้าไป อันนี้บ้านคน อุ้ยวัว วัวน้อย วัวน้อยเดี๋ยวกันอันนี้นะ ตรงไปร้าน
เฮ้ยวัว
ขนมน้ำปั่น นี่ลูกอันนี้เขาจะไปวัดเหมือนกันนะเนี่ย หลวงพ่อไม่อยู่เนาะ ไม่เจอหลวงพ่อนะคะทุกท่าน
ด้านนอกอยู่ด้านนอก
เห็นแต่ศาลาก็พอแล้วเนาะ ไม่เจอหลวงพ่อเห็นแต่ศาลาก็พอนะคะ ไม่เจอใครเลยเขาอยู่ในป่ากันหมดเนาะ เจอแต่แม่ชีที่อยู่ในโรงครัว ดูเส้นทางนะคะทุกท่าน แต่ก็ทางดีแล้วเนาะ โอ้ศาลาใช้เงินมหาศาลเลยนะอีกเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มาชมคลิปให้พี่เล็กนะคะ ขอบคุณค่ะ